รถของเรานะครับเป็นรถสิบล้อมา เอาเพลง สายบุญนะครับสายบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์นะครับหลายช่องนะครับก็มา ในวันนี้ในการถ่ายทำนะครับเพราะว่า เรา นี่เหีย
ลั่นทุ่งครับ
ก็เตรียมรถทางไปที่เมรุนะครับเพราะว่าจะมีรถรับของเราอยู่ ว่าก็ไม่นานนะครับ ลงทานนะครับมีสี่ห้าเจ้าด้วยกันเพราะนั้นในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ท่านใดประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพลงทานนะครับก็นะครับว่าการ เรานะครับ สองหน้าที่จะผ่านมาในของทุกปีนะครับ สายบุญนะครับแต่ว่าสายบุญนะครับมาก็ก็จะมีพิธีนะครับสวดพานยักษ์แล้วก็พิธี นั่งปรกนะครับอธิษฐานนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับหลังจากเสร็จสิ้นเราก็ จะ ไป หลังจากที่เราแห่มาแล้วนะครับทำการทอดถวายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานนะครับลำซิ่งนะครับ โดยช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับก็คือ ลูกเด็กด้วยนะครับดูนะครับเพราะว่าใหญ่นะครับประมาณห้าสิบคันนะครับห้าสิบคันนะครับ ไปนะครับ สิบล้ออาจจะทีตรงนี้นะครับเนียงบัตร เรียกกี่เรียกเขากี่โมพี่ต้อง สเต็ปบาทช่างเอี่ยวลั่นทุ่งของเรานะครับอันนี้ก็ขอน้อมรับต้อนรับนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นสายบุญนะครับอุดหนุนทีมทรายสายบุญนะครับสายบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์นะครับหลายช่องนะครับก็มา ในวันนี้ในการถ่ายทำนะครับเพราะว่า แต่ก่ ว่าจะเอาตัวพ่วงมานะครับแต่เข้ายากนะครับเลยเอาตัวแม่มานะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานของช่างเอี่ยวนะครับท่านใดเคยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นบองดำอินดี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอปราสาทนะครับหลายคนนะครับที่ถ่ายทำนะครับก็ เหลือนะครับดำหกล้อของเราก็จะไปนะครับทางด้านทิศเหนือของเมรุนะครับเทเสร็จแล้วออกเลยครับเทเสร็จแล้วก็ออกทางประตูหลังจากที่เราทำการถวายนะครับพระป่าอิฐหินปูนทรายเสร็จนะครับทางช่างเอี่ยวก็จะมีนะครับ
รีโก้
ให้กับพี่น้องของเราได้ร่วมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถแห่นะครับที่ standby อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเราเข้าโรงนะครับวันที่สามเพราะฉะนั้นในวันที่สี่เราก็ต้องมีภารกิจหนักอีกนะครับตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงนะครับก็จะมีพิธีต่างๆนะครับตามที่ทางพิธีกรภาคสนามนะครับ ได้ชี้แจง เรา นี่เหีย
ของแท้เอียวลั่นทุ่งครับ
อ่ะก็เตรียมรถเข้าทางไปที่เมรุนะครับเพราะว่าจะมีรถรับของเราอยู่ประมาณนะครับ สามสิบกว่าคันนะครับสุดที่สามนะครับ บางทีอาจจะ เนาะตื่นตาตื่นเต้นตื่นตัวเหมือนในบ้านของเรานะครับ
ต่อไปมุกน้อยดำซิ่งครับ ทีเด็ดเลยมุกน้อยดำซิ่งครับ
ขยับได้รูปนะครับได้รูปนะครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ มหาราชปฏิมูรตินะครับก็เสร็จนะครับก็ลงนะครับลงณหน้าทองนะครับเสร็จแล้วนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้นะครับที่เราเริ่มคือว่างานวันนี้เป็นงานเริ่มแรกนะครับของงานนะครับงานยิ่งใหญ่ก็คือวันพรุ่งนี้วันที่สี่นะครับวันที่สี่ก็จะมีพิธีหลายอย่างนะครับพิธีหลายอย่าง ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเวลา ยี่สิบนะครับก็จะมี พี่น้องนะครับสายบุญนะครับคณะสายบุญที่เป็น นักแสดงนะครับจิตอาสานะครับที่มีบ้านเกิดเมืองนอนนะครับอยู่ที่ บ้านตะเคียนนะครับ ลูกหลานของคุณพ่อคำพองนะครับหมอลำนะครับสมัยก่อนนะครับหรือโอเพชรดานะครับซึ่งก็เดินทางมาถึงนะครับมาถึงที่บ้านตะเคียนของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็
อ้าว
ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนพี่น้องที่รู้นะครับในหลายสถานที่นะครับและช่วงนี้ก็มีมาจากทางระยองนะครับ
ยกดำไม่ขึ้น ยกดำไม่ขึ้นงานเข้า
ระยองนะครับ ที่ทางพระเดชพระคุณนะครับ ได้ ให้พรนะครับเราก็จะมีครัวกลางนะครับครัวกลางของเรานะครับวันนี้ก็รู้ว่านะครับโรงทานนะครับ โรงทานนะครับมีสี่ห้าเจ้าด้วยกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในวันพรุ่งนี้ท่านใดประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับก็แจ้งความประสงค์ได้นะครับกับทางคณะกรรมการของวัดนะครับทางเจ้าบัญชีนะครับตอนนี้ก็โดยการนำทีมของท่านผู้อำนวยการนะครับวรพรจันทนานะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเคียนนะครับท่านก็ได้นำลูกทีมนะครับทั้ง ครูนะครับครูจ้างนะครับอาจารย์จ้างนะครับและบุคลากรของโรงเรียนนะครับอันนี้ก็มาให้เกี่ยวกับเรื่องของการทำบัญชีนะครับให้กับทางวัดของเราเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับหลังจากที่กองพระป่าทรายหินปูนนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะจัดเตรียมรถนะครับโดย ท่านลูกพี่ใหญ่นะครับ เอี่ยวลั่นทุ่งนะครับอันนี้ก็คงจะรู้วันนี้เอาตัวแม่มานะครับตัวลูกนะครับเข้าไม่ได้นะครับ เอาตัวลูกเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทีมงานของท่านก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับเหลืออีกเยอะหลายรถนะครับที่ติดตามมานะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะครับในการจัดการถ่ายเททรายพระป่านะครับอาจจะปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นพี่น้องของเรานะครับก็ดูด้วยนะครับบางทีลูกหลานนะครับเวลารถเข้ามานะครับรถใหญ่อาจจะมองไม่เห็นนะครับเราก็ดูด้วยนะครับสำหรับพี่น้อง อาสาสมัครจิตอาสาพรสนะครับก็ดูด้วยนะครับ จากนั้นก็เอารถออกนะครับไปจอดนะครับเรียงนะครับเรียงกันตามที่ท่านเหี่ยวได้แนะนำนะครับเรียงกันอยู่ที่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จัดสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาร่วมพิธีนะครับในการขอพรนะครับจากพระเดชพระคุณหลังจากนั้นก็จะมีนะครับรถจักรนะครับกับอีกรอบหนึ่งนะครับทางครอบครัวก็เตรียมอาหารไปแล้วนะครับกับอีกรอบหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของนะครับรถแห่ของเรานะครับที่เราทำการนะครับมากับทีมงานนะครับ สามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงตามเวลานะครับตามเวลาช่วงเราแห่มาก็สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนี้ก็เหลืออีกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็จะแบ่งเบาไปแล้วนะครับฉะนั้นก็ขอเชิญไม่ว่าจะเป็น
มีแต่คันสวยๆเลย
ลูกหลานนะครับในรถแห่นะครับใครใครหิวก็เรียนเชิญใครใครอยากทานนะครับก็เรียนเชิญนะครับมาที่บริเวณนะครับวัดตะเคียนบวรรัตน์นะครับก็จะมีนะครับหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นๆไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับกระเตียวกระเตียว เป็นกระเตียวนะครับรับทั้งวันนะกระเตียววันนี้ใช้ดีใช้ดีนะครับจากพี่น้องนะครับวัดตะเคียนบวรรัตน์ของเรานะครับหรือท่านใดที่นะครับอยากจะร่วมสักการะบูชานะครับก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทางองค์พญานาคนะครับทางบันไดนะครับศาลานุสรณ์นะครับเคยนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่เราเคยบูชานะครับก็จะอยู่ทางด้าน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับก็จะมีนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่ลูกหลานพวกเรานะครับได้ นำนะครับต้นตะเคียนของเรานะครับที่ถือว่าเป็นร้อยปีพันปีนะครับโชคลาภของเรานะครับหรือทางพระเดชพระคุณนะครับพระครูทาง เจ้าวาดวัดเพชรกังวานเคยน้อยใหม่ เปรียบ ก็อย่าลืมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องของเรานะครับเตรียมนะครับสายบุญนะครับสายบุญพรุ่งนี้มาล้นหลามนะครับเพราะว่าได้บอกนะครับใน ดวนนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับต่างพื้นที่สายบุญนะครับก็จะมาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีการพิธีกรรมนะครับตั้งแต่เช้านะครับจนถึงนะครับประมาณนะครับเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนนะครับก็จะมีทางนักร้องจิตอาสาก็จะมีเวทีนะครับจะตั้งอยู่ลานข้างหน้านะครับศาลานะครับ ลานข้างหน้าศาลานะครับก็จะมีเป็นแบบจากเป็นแบบระบงชาวบ้านนะครับ ก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำบุญนะครับร่วมบริจาคนะครับโซดาวก็มีนะครับในวันนี้ก็ ภาระนะครับของคณะกรรมการนะครับภาระของพี่น้องนะครับพวกเรานะครับ
ยกยกดำไม่ขึ้นครับ เกิดอุบัติเหตุนิดนึง
ก็ ช่วงเช้าก็ขอเชิญนะครับเพราะว่าช่วงเวลาแปดนาฬิกานั้นก็จะทำพิธีนะครับดำเนินการต่อไปจนถึงเที่ยง
เดี๋ยวกลับมาดำใหม่